มีเทคนิควิธีการป้องกันแมลงเข้าไปในดวงโคมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เทคนิควิธีการไล่แมลงนะครับป้องกันแมลงพวกแมลงกลางคืนนะครับ ที่จะเข้าไปใน ตัวโคม แอล อี ดี นะครับตัวนี้ เต็มเลยครับ เดี๋ยวดูกันว่าเรามีวิธีการ ป้องกันแมลงเข้าอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันก่อนว่าตัวนี้เป็นดวงโคมขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วประสิทธิภาพเป็นอย่างไร เจ้าที่สั่งมาเนี่ย การหีบห่อบรรจุภัณฑ์เขาจะส่งมาในกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวโคมเนี่ย ก็จะ ใส่เป็นพลาสติก ข้างในหนึ่งชั้น ส่วนข้างนอกก็รองด้วยแผ่น กันกระแทกอีกทีนะครับ ใส่มาสองชั้นลักษณะนี้นะครับ มาดูข้างในกันครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีเป็นรีโมทนะครับ รีโมทภาษาจีนนะครับตัวนี้ แล้วก็คู่มือการใช้งาน น็อตสามตัวสำหรับ ขันตำแหน่งนี้นะครับ ยึดในส่วนของ ตัวที่ยึดกับตัวเสานะครับตัวนี้ แล้วก็แถมฐานด้วยสองก้อนนะครับ สภาพก็พอใช้ได้นะครับ ดูในส่วนของรีโมทกันนะครับ ตัว A เนี่ย จากที่สว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คนเดินผ่านก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จากที่ ดับอยู่คนเดินผ่านก็ติด จากนั้นก็ดับเหมือนเดิม นะครับ อันนี้คือ สว่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามชั่วโมง อันนี้เปิดไฟ อันนี้ปิดไฟแล้วก็ ตัวนี้คือ มืด ไฟทำงานตลอดเวลา สว่างเช้า ตอนเช้าก็ดับ จากได้ที่ที่ผมได้ทดลองดูนะครับสำหรับโคมตัวนี้ สว่างยันเช้านะครับผมทดลองอยู่ประมาณ เกือบสิบวันนะครับตัวนี้ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่า จะไม่ถึงเช้านะครับ รับรองว่า สอดแจ้งครับตัวนี้ เป็น โคมขนาด แปดร้อยวัตต์นะครับ นี่ครับแปดร้อยวัตต์ มีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์การทำงานครับ ตรวจจับ กลางวันกลางคืนแล้วก็ มี การเคลื่อนไหวนะครับคนเดินผ่านก็จะติด แล้วก็มีระบบอัตโนมัติ เม็ด แอล อี ดี ดวงละ โคมละห้าสิบดวงนะห้าสิบเม็ดนะครับตัวนี้ ตัวเม็ด แอล อี ดี การทำงานก็ แค่กด on ปุ่มเดียวนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็กระพริบก็แล้วก็ไฟก็จะติดทันทีเพราะว่า ตัวนี้เรา เราหันลงลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพอลงก็ติดเหมือนเดิม อันนี้เป็นการจำลองนะครับจำลองว่ากลางคืนนะครับไฟก็จะติด พอขึ้น ก็จะดับนะครับ หมายถึงว่ามีแสงสว่างกลางวันอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ความสว่างตัวนี้ที่ผมจะติดติดที่ความสูงที่ประมาณสักสี่เมตรนะครับตัวนี้ นี่ครับปัญหาที่เจอ เห็นไหมครับ เต็มเลยครับ อันนี้แค่ประมาณสิบวันเองนะครับตัวนี้ พวกแมลงไม้แมลงกลางคืนเนี่ย จะเข้าได้นะครับตัวนี้ ตรงนี้มันจะมีช่องว่างเล็กๆอยู่ เพราะว่าแมงพวกนี้มันก็จะชอบด้วยครับ แมลงกลางคืนเนี่ยชอบมากเลย มันก็จะหาทางเข้าจนได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมีเทคนิควิธีการ ป้องกันไมาให้แมลงพวกนี้มันเข้าไปนะครับ นี่แป๊บเดียวแสดงว่าถ้าทำงานทุกคืนอย่างเงี้ย แป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับในโคมเนี่ย จะต้องเอาลงมาทำความสะอาดถอดออกมายุ่งยากหลายอย่างนะครับ เพราะนั้น วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ ป้องกันไม่ให้เข้าไปดีกว่านะครับ เนี่ยด้านข้างเนี่ย แต่ด้านข้างเนี่ยมันสามารถเข้าไปได้นะครับตรงนี้พยายามเข้าไปเพราะมันตัวเล็ก มันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ถ้าเรากดดูจะรู้เลยว่ามันมันมีช่องว่างอยู่ เดี๋ยวผมจะถอดลงนะครับ ถอดแล้วเอาไล่แมลงออก ด้านในก็ไม่มีอะไรครับ มีพวก แมลงกลางคืนจะเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย เต็มเลยนะครับ นี่ครับ เพียบเลยแค่ประมาณสิบวันเองนะครับ ถ้าปล่อยไว้ไม่ทำอะไรก็ เต็มไปหมดครับ โคมก็ทำงานไม่เต็มที่ ไหนๆก็เปิดแล้วนะครับ ก็จะ ให้ดูว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะครับ ดูคร่าวๆนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ครับ ข้างในก็ดูแล้วไม่มีอะไรนะครับ มีแค่แบต ก้อนโตๆนะครับ ก้อนเดียวเอง แล้วก็มีแผงวงจรนิดหน่อยนะครับ สำหรับควบคุมการชาร์จไฟ วิธีการ ป้องกันแมลงนะครับผมจะใช้สีโป๊นะครับ สีโป๊ผนัง หรือถ้าเพื่อนๆมีพวกซิลิโคนก็ใช้ซิลิโคนก็ได้นะครับก็ก็ง่ายดี แต่เผอิญว่าผมมีตัวนี้อยู่ผมก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่า จุดประสงค์ของเราก็คือป้องกัน อุดช่องว่างนะครับอุดช่องว่างเล็กๆป้องกันไม่ให้ พวกแมลงพวกนี้มันมันเล็ดลอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้สีโป๊ตัวนี้ ก็จะ พอใช้ได้นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อซิลิโคนใหม่เพราะว่าซิลิโคนเนี่ย ถ้าใช้นิดเดียวแล้วไม่ไม่ได้ใช้ต่อเนี่ยมัน เสียของนะครับ มันจะแห้งเสียไปเลยตรงนี้ตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะใช้ได้นานกว่านะครับตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดการเอาเศษแมลงออกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาเริ่ม อุด ด้วยสีโป๊ก่อนเลยนะครับ ใช้มือนี่แหละครับง่ายๆ ค่อยๆไล่รีดไปเลยนะครับ พยายาม พยายามรีดให้เข้าด้านในนะครับเข้าเข้าให้ในร่องให้มากที่สุด เพราะถ้ายิ่งมากก็ จะยิ่งดีนะครับตัวนี้ ค่อยๆไล่ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มันจะดูดีแล้ว ผ้าต้องให้หมาดๆนะครับ ถ้าเปียกเนี่ยมันอาจจะ ทำให้ตัว ที่เราอุดเนี่ยมันหลุดมาลักษณะนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมติดตั้งแล้วนะครับ พยายามเน้น ทำความสะอาดตรง ฝาครอบนะครับ เพราะอาจจะมีคราบขาวๆ ติดอยู่บ้างนะครับ ครับ ทีนี้เราก็มาทดสอบของจริงกันเลยนะครับ โอ้แมงเต็มเลยนะครับ นี้เป็นการทดสอบประมาณสามคืนนะครับ ผลปรากฏว่าใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับไม่มีแมลง เล็ดลอดเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ถ้าดูแล้ว มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ